พิโก้เนี่ยคุยกันเองว่าจะให้ผ่านไม่ให้ผ่าน แต่หน่วยงานรัฐต้องกำกับดูแลถึงอยากจะทราบรายละเอียดตรงนี้ตั้งแต่วันที่ห้ามิถุนาวันนี้ก็เลยมีการกำหนดเพราะว่าวันนั้นตอบกันไม่ได้ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบหกถูกไหมฮะวันที่หกคือวันนี้มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าความรู้ในส่วนที่เราจะร่วมมือกันเนี่ยทำอย่างไรเพราะเรามีก๊าซธรรมชาติทรัพย์สินธรรมชาติในพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่ขบวนการนำไปใช้เนี่ยจะทำอย่างไรที่จะปลอดภัยที่สุดโดยอาศัยกระทรวงพลังงานในฐานะเป็นผู้ดูแลจากภาครัฐแต่จะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนการวางแผนทางวิชาการกับข้อปฏิบัติจริงเนี่ยจะสอดคล้องกันหรือไม่อันนี้สิ่งที่เราต้องการประเด็นในวันนี้ด้วย ในสิ่งตรงจุดประเด็นที่ว่าเราจะเห็นดีเห็นชอบยังไงนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นในขั้นตอนแรกในขณะนี้ต้องการอยากจะให้ทาง หน่วยงานของรัฐคือกรมเชื้อเพลิงเนี่ย ให้ ได้ให้ความกระจ่าง ในการ คุณในการรับเรื่องราวขั้นตอนกระบวนการของบริษัทอพิโก้เนี่ยไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว ใช่ไหมคุณชี้แจงได้ไหมถึงขั้นตอนไหนแล้วและจะทำอะไรต่อไปแผนงานของคุณขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอเจริญพร
ครับ นมัสการคุณเจ้าครับเรียนท่านผู้ เรียนท่านผู้ว่าเรียนท่านท่านสสครับผม ในในส่วนของของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานนะครับในส่วนของอพิโก้ก็เช่นเดียวกันการการพัฒนาปิโตรเลียมเนี่ยครับขั้นตอนเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยจะต้องขอสัมปทานก่อน เมื่อได้รับสัมปทานแล้วก็จะต้องมีการสำรวจปิโตรเลียมถ้าพบปิโตรเลียม ก็จะดำเนินการ ถ้าพบปิโตรเลียมและมีความคุ้มค่าในในเชิงพาณิชย์ที่จะผลิตได้เขาก็จะต้องขอพื้นที่ผลิตการขอพื้นที่ผลิตก็จะต้องขอมาทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานเช่นเดียวกันครับต้องต้องได้รับอนุญาตพื้นที่ผลิตเพื่อการผลิตก่อน เนื่องพอได้อนุญาตพื้นที่ผลิตเนี่ยครับในส่วนของการผลิตเนี่ย ผมผมอยากจะย้อนไปนิดนึงไม่ว่าจะเป็นสำรวจหรือผลิตก็แล้วแต่เนี่ย สำรวจโดยการเจาะหลุมเนี่ยก็ต้องขอ อี ไอ เอ อี ไอ เอ เนี่ยก็จะต้องได้รับอนุมัติจากภาครัฐเช่นกันครับภาครัฐนี่ก็คือใครก็คือทางกระทรวงทรัพย์สิ่งแวดล้อมและคณะกรรมการผู้ชำนาญการจากผู้เชี่ยวชาญในหลายๆด้านครับ แล้วก็ในส่วนของผลิตก็ต้องขอ อี ไอ เอ อีกเหมือนกันครับรวมทั้งท่อด้วยครับท่อที่มาในวันนี้ อี ไอ เอ เนี่ยครับ อี ไอ เอ คือรายงานผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมก็เมื่อกี้ถือทางทางท่านครูบาท่านก็เรียนถามว่าแล้วจะต้องทำประชาคมหรือไม่ อี ไอ เอ นี่นะครับจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นครับรับฟังความคิดเห็นเพื่อจะเอาความข้อกังวลของพี่น้องเนี่ยครับไปประกอบในรายงาน อี ไอ เอ ว่าพี่น้องกังวลตรงไหนมีปัญหาอย่างไร แล้ว ทางรายงานเนี่ยก็จะประกอบว่าจะต้องมีมาตรการอย่างไรเพื่อที่จะ ตอบพี่น้องได้ว่าถ้ามีความอันตรายมีผลกระทบมีอะไรบ้างแล้วทาง บริษัทอพิโก้จะแก้ไขอย่างไรจะมีมาตรการป้องกันอย่างไรตรงนี้จะประกอบในรายงาน อี เอ เพื่อจะใช้ขออนุมัติหากรายงาน อี เอ ไม่ผ่านการอนุมัติก็ไม่สามารถดำเนินการได้ครับ
และที่ผ่านมานั้นบริษัทได้ดำเนินการขั้นตอนนี้หรือยัง
ในขณะนี้ที่มาในวันนี้เป็นเรื่องของการจัดทำ อี ไอ เอ อยู่ครับก็คือเป็นการจัดทำ อี เอ แล้วก็เป็นในส่วนของการรับฟังความคิดเห็นข้อกังวลเพื่อที่จะไปประกอบรายงาน อี เอ ในแนวเส้นทางท่อเส้นนี้ครับแต่ในส่วนของการสำรวจหลุมปิโตรเลียมที่เจาะผ่านไปแล้วได้รับการอนุมัติ อี เอ แล้วครับ
คนละขั้นตอนกันใช่ไหม
คนคนคนละเรื่องกันครับ
คนละเรื่องกันคนละขั้นตอนเอาเข้าใจตามนี้เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาชาวบ้านเข้าใจไม่ได้เข้าใจแบบนี้ใช่ไหมเข้าใจว่าอาจจะสัมปทานตรงนั้นกับตรงที่จะวางท่ออันเดียวกันแล้วก็ได้แล้วก็คงจะเชื่อมโยงกันได้เลยสามารถปฏิบัติได้เลยไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ในเรื่องของสัมปทานเนี่ยครับสัมปทานเนี่ยเป็นการเป็นรัฐเนี่ยเป็นการให้สิทธิ์บริษัทเพื่อที่ใช้ในการสำรวจสำรวจผลิตปิโตรเลียมครับแต่ในเรื่องของ อี เอ เนี่ยมันเป็นเรื่องของรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ทางเดียวกันเนี่ยครับถ้ามีการกิจกรรมหลายๆที่หรือหลายๆส่วนทางบริษัทก็จะต้องทำผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมทุกทุกที่ครับทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการอนุมัติในคนละส่วนกันครับ
ขณะนี้หมายถึงว่าเรื่องสัมปทานเนี่ยคือมันครอบคลุมมาถึงที่เรากำลังพูดถึงวางท่อถูกไหมฮะแต่ติดขัดในการวางท่อเนี่ยจำเป็นต้องไปจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องครับ
ต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการชุดนี้ถึงจะสามารถวางท่อได้
ต้อง ถูกต้องครับ
ถูกไหมอันที่หนึ่งอันที่สองต้องรับความเห็นชอบจากเจ้าของที่ถูกไหม
เอ่อเป็นกระบวนการรับฟังความคิดเห็นครับตามกฎหมายครับต้องดำเนินการครับไม่ใช่แค่ไม่แค่ไม่ใช่แค่ตรงนี้เท่านั้นครับทางผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องไปดำเนินการตลอดแนวเส้นทางดำเนินการครับมันมีระเบียบสำนักนายกประกอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ขั้นตอนในการทำ อี เอ ก็จะมีประกอบว่าจะต้องทำอย่างไรและวิธีการรับฟังความคิดเห็นมีวิธีการใดบ้าง จุดนี้เป็นแค่จุดหนึ่งในการดำเนินการเท่านั้นทางผู้ประกอบการจะต้องไปดำเนินการมากกว่านี้ครับตลอดแนวเส้นทางนะครับ
แล้วคนที่จัดทำรายงานวิเคราะห์ตรงนี้เป็นบุคคลใดหรือองค์กรใดฮะ
ผู้ดำเนินการจัดทำเนี่ยครับเป็นบริษัทที่ปรึกษาหรือหน่วยงานของรัฐหรือมหาวิทยาลัยก็ได้แต่จะต้องได้รับอนุญาตมีใบอนุญาตจากทางกระทรวงทรัพย์ครับไม่ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ครับจะต้องได้รับการตรวจสอบมาก่อนครับว่าเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญจริงครับ
บริษัท
ใครเป็นผู้ว่าจ้าง
มีแล้วใช่ไหมตรงจุดที่ผู้ที่ผู้ที่จะดำเนินการจัดทำรายงานตรงนี้มีแล้วใช่ไหมอยู่ระหว่างการทำร่วมกันอยู่ขณะนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็คงจะเข้าใจกระจ่างด้วยกันและทีนี้ ในกรณีต่อไปเนี่ยไม่ทราบว่าท่าน ท่านอื่นมีแนวความคิดว่ายังไงบ้าง
ต้องถามว่าใครเป็นผู้ว่าจ้างบริษัททำ อี ไอ เอ ค่ะ
ถามต่อไปใครว่าจ้างบริษัทที่มาจัดทำวิเคราะห์ ผลกระทบตรงนี้ ก็คงเป็นบริษัทอพิโก้หรือเปล่า กระทรวงไม่เกี่ยวใช่ไหม
ในส่วนของการจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนี่ครับหน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบรายงานครับแต่ในการจัดทำรายงานเนี่ยจะต้องเป็นจัดทำจัดจ้างเนี่ยจะต้องเป็นภาระของผู้ประกอบการครับ
คือขั้นตอนนี้คืออยู่ระหว่างทางบริษัทพิโก้จัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบนะในการผลกระทบในการจะวางท่อ และทีนี้ คุณทำแผนงานแผนงานออกมารูปแบบนี้นี้จะย้อนถามไปว่าทางบริษัทเนี่ยได้ไปสอบถามติดต่อประสานกับเจ้าของที่ที่โครงการท่อจะผ่านนี้หรือยัง
ครับตอนนี้ทีมงานของบริษัทได้เข้าไปติดต่อกับเจ้าของที่ แล้วครับ ตามแนวท่อครับแต่เป็นจุดแต่ ไม่ใช่ทั้งทั้งเส้นนะครับเป็นตามพื้นที่ที่เราเข้าไปเป็นจุดๆไปครับแต่ว่าก็ได้แต่ว่าได้เข้าไปคุยแล้ว
และที่จะถามต่อไปว่าอาจารย์สงสัยก่อนนะอาจารย์ขอสงสัยก่อนต่อเนื่อง ว่า ถ้าเกิดว่าโครงการท่อวางท่อเนี่ยผ่านที่ของบุคคลใด ทางบริษัทอพิโก้มีแนวทางในการที่จะทดแทนหรือจะช่วยเหลืออย่างไรในกรณีนั้นประเด็นหนึ่งนะ และทีนี้หลักการ หลักการทดแทนน่ะใช้มติครม.หรือเปล่าหรือใช้ส่วนไหนที่จะต้องดำเนินการตรงนั้น อันที่สามถ้าหากว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่เห็นดีให้ผ่านที่เขาเรามีแผนงานรองรับไปรูปแบบใด อันนี้คือข้อที่สามนะเอาสามข้อพอ
สำหรับคำถามแรกนะครับ ก็คือบริษัทจะเข้าไปคุยกับเจ้าของที่ก่อน พร้อมขออนุญาตใช้เหนือขอเช่า พื้นที่ตรงนั้นนะครับ โดยมีอัตราเป็นอัตราราคากลางจากภาครัฐ ซึ่งเป็นผู้กำหนดมาให้นะครับ ซึ่งจะเป็นการพูดคุยกันระหว่างเจ้าบริษัทกับเจ้าของที่โดยตรง คืออยู่ว่าความพอใจของเจ้าของที่ครับว่าถ้าเราเสนอราคาในส่วนของค่าชดเชยเท่านี้ไปค่าเช่าเท่านี้ไปเจ้าของที่ ยินดีที่จะรับตรงนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ยินดี มีการพูดกันได้ เมโก้ไม่สามารถบังคับให้เจ้าของที่มาเซ็นมาเซ็นอนุญาตให้ได้ก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของที่โดยตรงที่สามารถที่จะเลือกให้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่สิทธิ์ต่อรองได้ขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้าของที่ ถามว่าข้อสามถ้าไม่ให้จะทำอะไรถ้าไม่ให้ก็ต้องมีต้องต้องเปลี่ยนเส้นทางครับ นะครับ เพราะเราไม่สามารถบังคับเจ้าของที่ให้ได้ว่า คุณต้องเซ็นให้เรา นะครับ มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเจ้าของที่ของทุกของทุกคนแล้วที่มีสิทธิ์เลือกว่าจะให้หรือไม่ให้ บริษัทได้ บริษัทจะพยายามเสนอข้อที่ข้อเสนอที่ดีที่สุด ให้กับเจ้าของที่ที่บริษัทรับได้แล้วก็เจ้าของที่รับได้นะครับ นี่คือการตกลง ที่เรียกว่า ถ้าทุกคน happy ทั้งสองฝ่าย ก็ ทำธุรกิจด้วยกันได้นะครับ
ที่จ่ายต่อไปข้อที่สี่ถ้าเป็นค่าทดแทนเนี่ยเรามีการจ่ายค่าเสียโอกาสค่าสิ่งปลูกสร้างต้นไม้ที่มันกีดขวางของโครงการหรือไม่
ครับใน คือในปีแรกเนี่ยมันจะมีอยู่ค่าชดเชยอยู่สองแบบนะคือหนึ่งค่าเช่านะครับแล้วก็ค่าเสียโอกาสในการใช้พื้นที่เพราะว่ามันต้องมีการเปิดเปิดเปิดหน้าเปิดพื้นที่เพื่อ เพื่อจะต้องปรับให้มันเป็น ก่อสร้างวางท่อนะครับถ้าเป็นต้นยางก็ต้องตัดทิ้ง โดยที่มีมีค่าชดเชยให้มีค่าเสียหายให้ของต้นยางให้นะครับตามตามอัตราที่ทางภาครัฐกำหนดให้ เป็นพื้นฐานคือจะไม่ได้ต่ำกว่านั้นแน่นอน แต่จะได้เท่าไหร่นั้นต้องไปคุยกันเจ้าของที่ต้องมาคุยกับบริษัทนะครับเพราะถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง นะครับ แล้วส่วนที่สองคือจะเป็นค่าเช่าในพื้นที่ว่าขอเช่าพื้นที่ปีแรก สิบเมตร นะครับ เรา
กี่ปีเกณฑ์เช่า
เราตอนนี้เรากำหนดไว้ที่ ยี่สิบ ปีครับ นะครับ แต่ว่าในขั้นตอนของการ เข้าไปเจรจาเดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปอธิบายให้เจ้าของที่อย่างชัดเจนนะครับว่าวิธีการชำระเงินวิธีการทำสัญญาเป็นแบบไหนนะครับซึ่งมันจะค่อนข้างรัดกุมทั้งเป็นซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็คือเจ้าของที่กับบริษัทด้วยนะครับ
นี่จะถามของกระทรวงนะกรมเชื้อเพลิงว่า ลักษณะรูปแบบนี้มีการจ่ายค่าทดแทนเนี่ยเราใช้หลักเกณฑ์ไหนมาตรการเป็นมติครม.หรือว่าส่วนไหนเข้ามาอ้างอิงในการกำกับดูแลบริษัท
เอ่อเรียน เรียนท่านพระคุณเจ้าท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านสสนะครับคือเกณฑ์เกณฑ์เนี่ยเป็นเกณฑ์การเจรจาแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากว่าการเจรจาในหลายพื้นที่เนี่ยมีข้อตกลงที่ไม่ชัดเจนราคา บางที่ อาจจะ ต่ำไปบางที่สูงไปทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติได้ร่วมกับ บริษัทผู้รับสัมปทานผ่านสถาบัน ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับก็มาคุยกันนะครับตั้งเกณฑ์ เจรจาที่ไม่ต่ำคือเป็นขั้นต่ำว่าถ้าไปตัดต้นข้าวไปตัดต้นอ้อยถ้าไปเข้าไปทำอะไรต่างๆเนี่ยราคากลางในการคำนวณจะเป็นอย่างไรแต่นั่นไม่ใช่หมายถึงว่าให้เท่านั้นนะครับเป็นขั้นต่ำโดยการสำรวจจากราคาพืชผลในปีนั้นอะไรต่างๆกระทรวงเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อจะมาตั้งเกณฑ์ไว้ว่าเป็นเป็นขั้นต่ำในการเจรจาก่อนแต่พอเข้าไปแต่ละพื้นที่เนี่ยบริษัทต้องเจรจาไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำนั้นๆนะครับแล้วก็อาจจะมี เพิ่มขึ้นตามตามความตามพื้นที่แล้วแต่การเจรจา แล้วก็จะคุยแต่การเจรจาต้องขอเรียนว่า
ไม่ต้องวิตกนะ ไม่ต้องวิตก
เป็นการคุยกับโดยเฉพาะอัตรานะครับเป็นการคุยกับเจ้าของพื้นที่เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นข้อตกลงทางธุรกิจระหว่าง
เขามั่วซั่ว
ผู้เช่ากับกับผู้ให้เช่าหรือผู้ผู้ผู้ขายที่กับผู้ให้ให้ซื้อที่นะครับ
ชัดเจนแล้วนะว่าแนวทางในการที่จะ ทางบริษัทอพิโก้จะดูแลอันนี้คือข้อมูล ยังไม่ต้องสรุป ทีนี้ว่าในการไปเจรจาตรงนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นถูกแล้วก็คือของบริษัทจะเจรจากับเจ้าของที่เองแต่ณปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ตำบลทรายทองเนี่ย เข้าใจว่าอย่างนี้ส่วนมากว่าส่วนใหญ่แล้วเขาประกอบอาชีพตรงนี้ดินเป็นสปก ใช่ไหมสปกสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาเข้าใจว่าดินเนี่ยเป็นดินของหลวงอยู่แล้วแล้วโครงการนี้เป็นโครงการของรัฐบาลของหลวงมาความเข้าใจเวลาวางท่อมาเนี่ยคือจะเหมือนกับเวนคืนเลยดึงคืนเลยไม่ได้ให้อะไรเลย เหมือนกับแย่งเอาที่เลย เอากลับคืนเฉยๆที่ประเด็นหนึ่งจะเข้าใจได้ข้อมูลมาจากไหนไม่ทราบแต่เราก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าสปกสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยก็เป็นหน่วยงานรัฐมอบให้กับเราแล้วเรามีสิทธิ์ในการครอบครองทำประโยชน์แต่ถ้าใครจะมาทำประโยชน์ในพื้นที่ของสปกเราเนี่ยคุณต้องตกลงกันให้ดีก่อนว่าเรายอมเขาที่จะถ้าเราไม่ยอมเขาก็ไม่น่าจะสามารถเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ของเราได้อันนี้ก็ให้รายละเอียดชัดเจนไปแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาเนี่ยให้เข้าใจว่าถึงจะเป็นที่สปกทีนี้อาจารย์มีแนวคิดอีกทีหนึ่งว่า อย่างที่อย่างเช่นมีโครงการหลายๆโครงการที่เป็นโครงการขนาดกลางจากภาครัฐนะว่าจะได้ค่าชดเชยที่ดินตรงนี้ทีนี้จะเป็นการแยกไหมว่าโฉนดเนี่ยราคาหนึ่งก็มีก็มีเอกสารอีกราคาหนึ่ง หรือเท่ากันหรือเป็นการเจรจากันนั่นเองอันนี้สงสัยแทนชุมชนเขาเฉยๆ หรือมีมาตรการอย่าง